วันนี้ทำเมนูแกงส้มครับ ปลาทูตำกับพริกแกงแล้วก็ จะใส่ปลากระป๋องด้วยนะครับแล้วก็ ผัก มีมะละกอนี่ลวกแล้วนะครับ แล้วก็กวางตุ้งก็แยกโคนนะฮะนี่โคนอันนี้ดอกนะฮะ ต้องใส่ตามลำดับแล้วก็กระหล่ำนะปีนะฮะ เนี่ย วันนี้ นี่ก็น้ำมะขามเปียกนะฮะ นี่ที่ขาดไม่ได้นะครับ นี่ ตอนนี้ วัสดุก็ครบแล้วนะฮะ วัสดุเครื่องปรุง นะครับ เป็นอาหารแบบประหยัดนะฮะแบบนี้ทำแล้วกินได้สองสามวันนะฮะแกงส้ม แกงส้มจะอร่อยต้องค้างคืนนะฮะ ตอนนี้แกงส้มเราก็เริ่มเสร็จแล้วนะฮะ นี่ผัก ดอกที่เป็นกวางตุ้งนะฮะที่ยอดก็ใส่ที่หลังสุดนะฮะ ใส่ มะละกอก่อนนะครับ แล้วก็โคนโคนกวางตุ้งนะ ตามด้วยกระหล่ำแล้วก็ ยอดกวางตุ้งหรือดอกกวางตุ้งด้วยนะครับ เริ่มเสร็จแล้วครับ ปลาทู สองตัวปลากระป๋องหนึ่งตัวนะฮะ ถ้าชอบความเข้มข้นก็ใส่ปลาทูไปสักสี่ตัวเลย อันนี้ปลาทูตัวตัวเล็กๆนะฮะสองตัวไม่ได้ใหญ่ แกงส้มสูตรของผมนี่คือจะเป็นแกงส้มสูตรแปะสะปลาช่อนฮะ รสชาติเปรี้ยวเข้มข้นนะครับทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดนะฮะเข้มข้นมาก นะครับ เป็นสูตรที่ผมวิจัยมากว่าจะได้นะฮะ แล้วก็ได้สูตรนี้มานานเป็นสิบปีแล้วฮะ ใครได้ลิ้มลองและรับรองติดใจครับสดรสชาติคล่องคอเลยฮะทั้งเผ็ดทั้งร้อนทั้งเปรี้ยวนะฮะผสมปนเปกันเปรี้ยวนำนะครับ นี่ครับ สูตรของผมนี่สด นะฮะสด หนึ่งทัพพี รับรองหมดนะฮะ คือมันมันอร่อยมันมันมัน เปรี้ยวเผ็ด หวานตามนะฮะ แล้ว สดกันว่าเหงื่อนี่แตกพลั่กเลยนะฮะ อร่อยมาก แกงส้มสูตรเก้าเฮงนะครับ ส้มสูตรที่ผมทำอยู่นี้นะครับ ถ้ามีปลาช่อนตัวใหญ่ๆแล้วทอดกรอบแล้วเอาน้ำส้มนี่ราดนะฮะ อร่อยมากครับ อันนี้จะไม่ค่อยเข้มข้นเรื่องเนื้อปลานะฮะปลาทูน้อยไปนะฮะ ลองไปทำดูนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ วันนี้ก็ตักแกงส้มถวายหลวงปู่สวงแล้วนะครับตอนนี้ จะถวายสองชุดเสมอ